สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับมื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนล ได้เป็นเมนูหยังครับระเบ้อมื้อนี้มานำเสนอฮะ
ต้ม
รอดีๆต้มเปื่อยนี่อันนี้เป็นต้มเปื่อยเครื่องในงัวครับกับซิมีอ่า
ต้มเปื่อย
อีหยังมันเนาะพอดำลืมแล้ว
ใส่ไง
ผ้าขี้ริ้วเพิ่นว่าผ้าขี้ริ้วแน่ครับมีปอดแน่แหละครับมีใส่น้ำครับนี่ขาดบ่ได้ครับแจ่วขมๆใส่น้ำต้มนัวๆครับ
อืม หนึ่ง ห่อนเด้อ
เอาเลยแล้ว
ยังห่อนเด้อนี่
เอ้ยลองมือแล้วเอาฮ้อนๆครับมันจังแซ่บไป
อืม
ไล่ห่างพี่น้องหิวแล้ว
จิ้มน้ำก่อนจิ้มน้ำก่อน
ชิมน้ำก่อนสดเลยนะระเบอ นี
อืม่
เครื่องในครับแซ่บๆจิ้มแจ่วน้ำ
อืม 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 อืม
อืม
โอ้โห ไปปิดทางกันแล้ว
อืม แจ่วขมลำ
อืม
อืมเปื่อย
อืม แม่
ต้มเปื่อยๆแจ่วขมๆครับ มึง น้ำนัวมัน
อืมเขามีงาน
อืม ความอุ่นพอดีครับ ส่วนมาก อันมันนะนี่พี่น้อง เวลาปลามันเปื่อยมันจะเป็นไข่ครับเราต้องฟาวกิน นี่ปอดครับเนี่ย ปอดงัว
อืม
เอาเบิดบ่
แม่น
อืม อืม
บัว เอาหนุ่มๆนี่นี่
เลย ตอนมันๆยังแสบครับ
นี่เปิดเลย
เปิดเล่นป่ะ
แม่น
โอ้สดบางนี่ขมจังหน่อยพี่น้องนะ
คงจักหน่อยกันก็ยังกินได้
ระวังใส่แก้วขมไง
นี่ลอง วัดอุณหภูมิ กินได้
อย่าเป่า ใส่ รวมคักมีซื้อยางซื้อแนวครับ
กุบแห้ง
ซิมแจ่วขม เป็นไง
อืมอร่อย
ขมนั่นไหนขมลำ
แม่น
แบบว่า
มันจะขมมาแห้ง
มันเป็นบีสดนะพี่น้องขมนัวครับ
พรำเอาบีไปต้ม
หืม
พรำเอาบีไปต้มแล้วก็เอามาใส่
แม่นมือต้มไหม สดๆครับ
โอ้ บีง่วนนะ
อืม คมถึงใจเพิ่นว่า
อืม ตอนนี้กันวัดแล้ว พอดี
แก้วลงไป
อร่อย
สดน้ำเจียว
ตอนกันเห็นของแซ่บก็สิซดเอาซดเอา
จัดไปเลย
วัดอุณหภูมิ
<laughs> ในการพอดีเออฮ้อนฮ้อนฮ้อน
อืมแต่ฮ้อน
<laughs> วัดอุณหภูมิก่อนนะวัดอุณหภูมิโอ้ ในการพอดี
อืม อุ่นๆ
อืม
อืม อืม
สดลงไปน้ำนัวมันนะครับ อืม
อืม
อันเมนูนั่นนี่ถือใจอยู่บ่ โอ้เหือโฟดเลยครับ บาด หูบเขาหูบเอาเลย
อืม
ปอดมันเคยกินบ่
อืม
มันบ่แม่นตับเลยนี่ อืม
ตับมันบ่มี
บ่มีตับ ตับเอาไปจุเบิดแล้วพี่น้อง
ไก่มีตับ
<laughs> เหลือแต่ปอดครับนี่
วัดอุณหภูมิ พอดี
เข้าครับ
อืม
ทำมา อืม
นี่
นั่นน่ะ
อืม
จำนำจำเจียว แนวมันแสบ
อืม ของนี่หายาก แต่
เห็นป่ะให้พ่อดำลองดิล่ะ
อืม
ลองมึง
นุ่มได้แล้วก็กรุบนำ
ของดีหายากแสบนุ่มแล้วก็กรุบน้ำเอา ลองเบิ่ง อืมอืม
กรุบแห้งบ่
แซ่บ
นี่
แซ่บออกมันๆแน่ครับแล้วก็นุ่ม บ่เหนียวเพิ่นเอิ้นว่าเอ็นครับอันนี้เอ็นแก้ว
แม่น
หืม
อืม
โซนขึ้นมาเดี๋ยวเอาเอ็นให้พี่น้องเบิ่งก่อน
อืม
นี่ครับมันสิแซ่บ อันนี้คือ
เอ็น
เอ็นแก้ว ต้มเปื่อยๆ สดใส่น้ำแน่นี่ หืม
อันนี้ก็เอ็นแก้ว
แจ่วขมแปรตายเลยว่ะ
แป้ว
หืม สุดยอดครับ อืมถึงใจ
อืม อืม
หรือว่าลืมใส่ผงชูรสบ่วะมันเลยขมแห้ง
กันว่าแบบนี้พอดี
กระดูกอ่อนน่ะ
ก็สิแล้ว อืม
ไปมักตอนใดเลือกเอาเด้อ
กันมักเบิดกูตอน
เมื่อคือตอนกินแฮนเบิร์ดมาเนี่ย
อืม
ครับแบบมันติดเนื้อเศษคือระเบ้อว่า ติดเนื้อเศษมันสิแซ่บครับ สดใส่ว่ามันมีเจียว
เอ็นแก้วอีกแล้ว
จัดไป
อืมเอากระดูกออกก่อนนะ นี่นี่บึกโอ้ โอ้
หืมยำไปด้วยมา เกลือลูกอ่อนลูกอ่อน
อะไรนะ
อืม นำใส่กันเลยครับ ครับ อืมจำเจียวน้ำ
อืมอ่า กรุบกรุบโอ้
งั้นแล้ว เอาอีกบุเข้า
นี่
นี่เอาบวงสดบาดเนี่ย
ประดับเอาเลย
<laughs> พอดำเอาเลยเพื่อนโอ้ ยังไงพอดำกินแซ่บเว้ย
คำนี้ คำนี้แสบเด้อ
อืมมึงครับ ราดน้ำจิ้มเข้าไปเองเป็นตาแซ่บ แม่นความระเบ้อ
อืมอ้าว
อืม
แสบแม่ง นี่
แจ่วขม
นี่เอา โอ้ หนุ่มหนุ่มในตัวนี้
กัมพูมาขมกินบ่ได้ครับเจ้า
กันมากลุ่ม
อืม ขมลำเลยแหละ
โอ้ผมถึกนำ อืมคำนี้
ขมถึงน้ำเพีย
อันนี้คำเผื่อพี่น้องเลย
นี่ได้เอ็นแก้วเลยระเบ้อ
อืม อืมแซ่บ มันยังไม่อิ่มเลยเนี่ย พยายามอิ่มละ
ยัง ไปเรื่อยๆจนอิ่ม บางไหนมันแสบหาตากิน ระเบ้อบ่กินปอดเลยคือบ่ลองซิมื้อนี้ หาตอนแสบให้ระเบ้อ ระเบ้อ นี่ติดมันจักหน่อย พอดำก็ได้ติดมันจักหน่อย
อืม อืมอืมทำเอาบอลเนี่ย
หืม
ตอนที่กันกินเนี่ยมันเปื่อยแห้ง
ต้มเปื่อย คันแบบว่าเขาปรุงแบบนึงพี่น้อง เอาพริกผงใส่บีบมะนาวใส่เพิ่นสิเอิ้นต้มแซ่บครับอันนี้ต้มเปื่อยแจ่วขมครับมื้อนี้ เอาเข้าอีกบ่ โอ้จัดเถอะครับ ระเบิดคือสุดยอดแท้มื้อนี้ อ้างบ่ได้มีสู้บ่ได้แล้วระเบิดแล้วระเบิดที่หนึ่งครับมื้อนี้กินแซ่บต้มเปื่อยแจ่วขม อ่ะพอดำกินน้ำท่า
เรากินน้ำ
<laughs> กินน้ำเบิดปลาระเบิดหรือบ่พี่น้องมึง
อืม กินน้ำมา ขอติ๊บแก้ว
อื้อหื ม แบบ พอดีครับกินน้ำเข้าไป <laughs> พอดีอิ่มเสียกับข้าวพอดี พี่น้องว่าหลายคนเพิ่นว่าเวลากินข้าวต้องเพื่อกินน้ำนำว่าซั่นบ่แม่นสิกินข้าวจนอิ่มครับกินน้ำพอดีลงไปก็พอดีอิ่ม
โอ้ ดึง แม่ อร่อย
จัดไปนั่นแล้ว แซ่บบ่แซ่บเบิ่งระเบ้อครับมื้อนี้
อืม
ข้าวก็เบิดหลายปานแล้วผมกำลังกินแซ่บพี่น้อง ไปโรงเรียนเขาจนว่าอยู่ปหนึ่งปสองแท้จริงเรายังอยู่อนุบาลอยู่ครับ ที่เป็นเด็กโคงนะพี่น้อง <laughs> เอาสำหรับมื้อนี้ครับแนวใดก็ฝากพี่น้องเฮากดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะต้มเครื่องในรวมบ้านๆครับแจ่วขมๆหอมหัวติงไข่ใบมะกรูดครับแล้วก็ข่าแหน่ใส่เข้าไปนี่พี่น้องเห็นบ่ข่าอ่อน
อืม อืมอืม
ใส่ข่าอ่อนนำ
อืมอืม
จัดไปจุไป นี่จุเครื่องในงัว แบบมีสุอย่างสุแนวพี่น้องเอ้ย
ขึ้นเลย
อิ่มแล้วเนาะ โอเคเอา มื้อนี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับอย่าลืมพี่น้องท่านใดต้องการครับหรือว่าอยากสั่งซื้อเป็นพวกน้องงัวครับเป็นพวกอ่าแล้วแต่พี่น้องอยากเนาะอยากกินหยังก็สามารถสอบถามเข้ามาในเพจได้ครับหรือว่าใต้คอมเมนต์นำครับใต้คอมเมนต์ไว้ หรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี ครับอยากให้เฮ็ดคลิปแนวใดให้เบิ่งครับก็สามารถใต้คอมเมนต์ได้มากคือกันครับ หรือว่าพี่น้องอยู่ต่างจังหวัดครับเพิ่นอยากรายงานตัวว่าอยู่จังหวัดใดก็สามารถครับระบุมาใต้คอมเมนต์มาพี่น้องอยู่จังหวัดใดครับ อย่าลืมมื้อแลง
อยู่มุกดาหาร
<laughs> อยู่มุกดาหารบ้านเฮาบ่เอ้าส่วนมากพี่น้องว่าอยู่กรุงเทพอยู่นนทบุรีบ่ได้
แม่น
อืม
อยู่ดอย
อยู่ดอยก็มี อืมเอาขอบคุญขอบคุณหลายๆครับบ่สื่อบ่หาบ่ว่ากันครับสำหรับมื้อนี้ครับขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับลำๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ